ดูฝาแฝดค่ะ ฝาแฝดก็หาที่นอน ข้างบนนั้นคือมะปิงนะคะ หญิงปิง ข้างล่างคือหญิงปาง หากินยากอะ <laughs> มีความสุข แล้วตรงนั้นเวลาเขา รดน้ำใช่ไหมคะ แล้วมันก็เย็นอะเนาะ เขาก็หาที่นอนของเขาไป ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นหรอก เพราะว่า มันเป็นที่นอนของเขาไปแล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะคะ นอนไปเลยลูก <laughs> น่าเอ็นดู ดูดิ พยายาม จริงเขานอนของเขามาตั้งแต่เด็กแหละ แล้วทีนี้ เหมือนกับว่าเขาโตแล้วใช่ไหมคะ เขาก็ยังจะพยายามเอาตัวเองไปนอนตรงจุดนั้นอีก เขาก็ไม่รู้หรอกว่า เฮ้ย ตัวเราเนี่ยมันใหญ่กว่าตรงนี้นะ มันก็เลยนอนคดคู้อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นภาพที่แบบดูแล้วน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นอนซะลูก เอาแรงไว้ ตี 2 ตี 3 ก็พากันไปเที่ยว